สวัสดีครับ ตอนเช้าผมก็จะขายข้าวแกงนะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่อำเภอบัวใหญ่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ร้านก็จะเปิด ตี 5:30 นะครับ เก็บร้านก็ 10 โมงเช้าครับผม อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศหน้าร้านนะครับ อาหารเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็มีทั้งน้ำพริกนะครับ นี่จะเป็นปลาทูหอมนะครับ แต่ละวันเมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนน้ำพริกนี่มีทุกวันครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมา ช่วงเช้านะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมกันได้นะครับผมอาหารก็มีให้เลือกแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลากหลายเมนูครับ ต้มจืดต้มแซ่บนะครับ มียำ แล้วก็มีผัดเผ็ดนะครับ แกงเผ็ดลูกชิ้นหมูร้านเราก็จะมีไรเดอร์วิ่ง ส่งด้วยนะครับผมทางออนไลน์นะครับผม